คำว่าพ่อแม่ ลงโทษลูก ถึงกับคำว่าทำร้ายร่างกายหรือจิตใจเนี่ย ผมถามอีกทีหนึ่งครับ เช่นแบ่งมาอยู่ตรงไหน ว่าตามสมควรกับ เกินกว่าเหตุ ดูต่อไปครับท่านประธาน หรือทำโทษอื่นใด อันเป็นการด้อยค่า ท่านประธานครับ พ่อแม่ ทุกคน ถ้าหากลูกตนเองกระทำความผิด พยายามที่จะปิดบัง ความบกพร่องของลูกๆเพื่อไม่ให้สังคมประณามหยามเหยียด นี่คือความรู้สึกของพ่อแม่ แต่ คำว่าด้อยค่า พ่อแม่ด้อยค่าลูก มันหมายถึงอะไร นี่ท่านประธาน ถ้าหากกฎหมายฉบับนี้ผ่านออกไปนั้น สังคมครอบครัวระหว่างพ่อแม่ลูกนั้น จะมีปัญหาอย่างยิ่ง